เออมันจะประมาณเนี้ย
ยากมาก
อืมประมาณเนี้ยแต่ไม่รู้จะเร็วหรือช้าใช่ไหมครู
อันอันนี้อันนี้ที่เขาวางไว้ก็คือเป็น
น่าจะ กลางๆครับ
slow medium
อ่าก็ประมาณจริงๆก็อาจจะนี้คือจริงๆคือจังจังหวะเนี้ยมันจะมีคำว่า
ใช่
lay back มันจะมี lay back ต้องระวังแค่นั้นเองที่ไม่ไม่รู้ว่ามันจะ lay ขนาดไหน
ได้ครับ
ต้องอยู่ที่คำ
อืม
ของฉัน medium fast อยู่แล้วแหละ
แน่ลองยัง ลอง get นะ
ก็อยากจะลองไหมล่ะแนนแนนอยากจะลองไหมล่ะ
ได้ครับ พี่เดือนลองให้ฟัง ลองได้นะครับ ลองลอง
อะไรนะ
ฮะ
เดี๋ยว
อีกสามหน่ออีกสี่หน่อนี่หน่อนี้ด้วยไหมหน่อนี่เอาปะ
สวิงป๊อป เออ
slow rock ไม่ลืมมันร้องได้ป่ะ
ก็ยังคงเดินทาง
อะไรนะครับ ขอน้ำเปล่า
ขอน้ำเปล่าให้พี่หน่อยป่ะ
ขอบคุณครับ
อ่ะแนนแนนเป็นอะไรฮะ
เพลงทางเดินแห่งรักค่ะ
อ๋อแนนเป็น ทางเดินแห่งรักซึ่งเป็น swing pop อันนี้เป็น slow medium
อืม slow medium
ค่ะ
เพลงอะไรครับ
ทางเดินแห่งรักของ
เยี่ยม
ลองลองร้องมาสิเป็นยังไง
ลองร้องร้องให้ฟังไหม
เป็นค่ะแต่ว่าเมโลดี้ ไม่ค่อย
อ๋อ
แม่น
ก็ยังคงเดินทางแต่ยังคงเดินไป
ไอ
หาใคร บางคน อยากมีคนจริงใจ ผ่านเข้ามาในใจสักคน และฉันเชื่อทางเดินต่อไป ถ้าฉันไม่เจอใครอย่างนั้น ฉันมั่นใจ ว่าเขานั้นมีตัวตน ยังเต็มใจที่จะตามค้นหา และปฏิเสธที่จะท้อใจ ยินดีที่จะเฝ้ารอ เพื่อเติมเต็มสิ่งที่หายไป ยังพอใจที่จะตามค้นหา ว่าคนดีๆที่มีรักจริง อยู่ที่ไหนคอยที่จะเจอเขา แม้ไม่รู้เมื่อไร การเดินทางที่ไม่มีปลายทางให้เจอสักที ไม่เคยลังเลที่จะคอยบางคนที่ดี เพราะฉันเชื่อในทางเดินแห่งรัก ที่พร้อมจะนำทางให้ฉัน และฉันมั่นใจ ว่าเขานั้นมีตัวตน ยังเต็มใจที่จะตามค้นหา และปฏิเสธที่จะท้อใจ ที่จะเฝ้ารอ เพื่อเติมเต็มสิ่งที่หายไป ยังพอใจที่จะตามค้นหา ว่าคนดีๆที่มีรักจริง อยู่ที่ไหนคอยที่จะเจอเขา แม้ไม่รู้เมื่อไห ใคร
ประมาณนี้ครับ
ถ้าจังหวะมันจะต้องแบบ slow แบบ medium เป็นประมาณขนาดแบบว่า you you know I can't smile without you ทีนี้ถ้าเราร้องไปเนี่ย อ่าประมาณเนี่ยเพลงอย่างเงี้ยเพลงทางเดินแห่งรักเนี่ย ถ้ามันเป็นเพลงนะเป็นเป็นเป็นสวิงแล้วเป็นเป็นลักษณะแบบนี้นะ
อ่า อันนี้คือโจทย์โจทย์เพลงนี้ครับ
ใช่ฮะ
อ๋อ ผมนึกว่าป๊อปเมื่อกี้
ไม่ใช่ฮะ
อ่า
เป็น